ใครที่มีความเชื่อเรื่องปีชงต้องหยุดฟังคลิปนี้ค่ะ 4 ปีนักษัตรที่ชงปี 2567 ได้แก่ นักษัตรแรก ปีจอ ชง 100% ค่ะ ปีจอจะชงด้านความคิด สุขภาพกายและใจ เงินทอง การทำมาหากิน ต้องมีสติและมีความเข้มแข็ง ปีนักษัตรที่ 2 นั่นก็คือปีมะโรง ชง 75% ต้องระวังในเรื่องของคำพูด เอกสารสัญญา การตัดสินใจ โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนและการเงินค่ะ ปีนักษัตรปีที่ 3 นั่นก็คือปีฉลู ชง 50% ชงเรื่องการงาน การเรียน การเดินทาง การลงทุน ระวังมีปัญหาติดขัดล่าช้า และปีนักษัตรปีสุดท้าย ปีที่ 4 นั่นก็คือปีมะแม ชง 25% ระวังขัดแย้งในความสัมพันธ์กับคนรัก คนในครอบครัวและเพื่อนสนิท ใครอยากรู้วิธีรับมือและวิธีแก้ชง พิมพ์คอมเมนต์ว่าอยากรู้ เดี๋ยวอาจารย์เจนจะมาบอกวิธีแก้ให้ค่ะ